พาณิชย์ประกาศ เดินหน้าประกันรายได้ยางพารา พร้อมพืชอีก สี่ ชนิดต่อเนื่องค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ข้าว ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ยางพาราค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีการทำโครงการประกันรายได้ออกมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางชนิดก็จบโครงการไปแล้ว บางชนิดก็ยังอยู่ในระหว่างดำเนินโครงการค่ะ โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ได้ประกาศกลางสวนยาง ว่าประกันรายได้ยางพาราปีสอง เดินหน้าต่อแน่นอน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางให้มีรายได้ หลังทิศทางราคาตลาดโลกยังชะลอตัวจากเศรษฐกิจและโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดใช้ยางลดลงค่ะ พร้อมเปิดเผยว่าจะจัดเงินกู้ให้กับธุรกิจไม้ยางและผลิตภัณฑ์ สองหมื่น ล้าน ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ รอชงเข้าครม.พร้อมย้ำประกันรายได้พืชเศรษฐกิจที่เหลืออีก สี่ ชนิด ทั้งข้าว ปาล์ม มันสำปะหลัง ข้าวโพด ก็เดินหน้าต่อค่ะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยในการลงพื้นที่พบปะเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง วันนี้ได้ดำเนินการมาหนึ่งปีแล้ว และมีคนบอกว่าจะทำต่อไหม ยืนยันว่าเราต้องทำต่อ เพราะประกันรายได้ชาวสวนยางรวมถึงพืชเกษตรรวม ห้า ชนิดนะคะ ก็คือข้าว ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาผูกพันแล้วค่ะ ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ก็ได้มีมติว่าจะทำโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางต่อไป ในฤดูที่กำลังจะมาถึง โดยจะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณา และยังเพิ่มเงินกู้ให้กับพ่อค้าที่ทำธุรกิจไม้ยางและผลิตภัณฑ์ โดยมีวงเงินกู้ สองหมื่น ล้านบาท ดอกเบี้ยเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายจุรินทร์กล่าวว่า วันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ายางพาราราคาไม่ดี เพราะโลกเปลี่ยนไป หลายจังหวัดหลายประเทศในโลกก็ปลูกยางพารา ประกอบกับเศรษฐกิจโลกชะลอตัว และที่สำคัญมีภาวะโควิด สิบเก้า เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี การใช้รถยนต์ก็ลดลง การนำยางไปผลิตยางรถยนต์ก็น้อยลง ประกอบกับน้ำมันโลกราคาลดลง จึงมีการนำน้ำยางเทียมที่มีราคาถูกกว่ายางธรรมชาติ มาใช้ในอุตสาหกรรมผลิตยางรถยนต์แทน และยอดส่งออกยางเดือนที่ผ่านมาตกไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกมากที่สุดคือ รถยนต์ที่ไทยส่งออกไปต่างประเทศตกถึง สามสิบถึ ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารถยนต์ส่งออกตก แปลว่ายางรถยนต์ขายไม่ได้ แปลว่ายางบ้านเราก็ราคาตก แล้วยังบวกกับราคาน้ำมันลด ซึ่งน้ำมันก็คือวัตถุดิบในการเอาไปทำยางเทียม ทำให้ยางเทียมราคาถูก ขณะคนที่ทำยางรถยนต์ก็หันไปใช้สัดส่วนยางเทียมมากขึ้น เพราะต้นทุนต่ำแทนที่จะมาซื้อยางธรรมชาติ สุดท้ายก็กดราคายางในตลาดซ้ำไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคายางในอนาคตไม่ได้ดีเสมอไป แต่ก็ยังมีโครงการประกันรายได้ที่จะช่วยชาวสวนยางให้มีรายได้พอกิน โดยราคายางแผ่นดิบชั้นสาม ซึ่งเป็นยางมาตรฐานกำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท น้ำยางข้นกิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาท และยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทค่ะ ซึ่งหากราคายางพาราไม่ดี ก็จะได้รับส่วนต่างได้เงินสองกระเป๋า ก็คือกระเป๋าซ้ายจากการขายยางพารา และกระเป๋าขวาที่เป็นส่วนต่างที่ได้รับจากโครงการประกันรายได้ค่ะ นี่เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Commerce News Agency นะคะ เว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางนะคะ ขณะนี้ก็รอคอยการนำเสนอโครงการประกันรายได้ระยะที่สองเข้าสู่มติคณะรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าโครงการอยู่ระหว่างการปรับปรุงแก้ไขให้ดีค่ะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าผ่านมติคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่นะคะ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ ส่วนพืชสี่ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ปาล์ม มันสำปะหลัง ข้าวโพดนะคะ ก็จะมีการต่อโครงการประกันรายได้อีกเช่นกันค่ะ รอติดตามความคืบหน้านะคะ